นาไม่ถึง4 ไร่นะครับ
สวัสดีนะครับ
ก็ขาดอยู่ประมาณ
กับอ้อพอเพียงครับคลิปนี้ก็มาดูนะครับ บรรยากาศของยูทูบเบอร์
6 ตารางเมตร
สายบ้านลุงพลนะครับป้าคำใสกกอกโดยพ่อฟื้นครับ
ตารางเมตร ไร่นะครับ
แม่ดูบรรยากาศการไลฟ์สดครับ
ก็มานานนะครับอีกหน่อยก็
นั่งอยู่บนเถียงนานะครับ
เสร็จนะครับ
อย่างเท่นะครับ เก้าอี้ตัวหนึ่ง ไลฟ์สด บรรยากาศคนดำนานะครับ อันอยู่ไกลๆนู่นก็
ครับลุง
ลุงพลกับป้าแตนนะครับก็มา
ว่าบ่ายจะลงดำไงล่ะคะ
ดำนาที่บ้านยาชินะครับ
ครับ ลงครับ
ผมก็มียูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ละ
เข้าไป
ดำสักมัดสองมัดเนาะ
ถ่ายทำแล้วก็ ช่วยกันดำนาแบกข้าวนะครับผมนะ
ครับไม่ได้ดำ
ก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดำ
ประมาณ ไกลกันประมาณสัก 300 เมตรได้นะครับ
นี่ยังบอกว่า
นะ
โอ้ไม่ได้ดำสร้างภาพนะครับดำอีหลีอีหลอนะครับ
ครับตอนนี้ก็
นี่ป้าใส
น่าจะเสร็จแล้วครับ วันนี้น่าจะเสร็จใกล้เสร็จนะครับผม
รวยทั้งเงินรวยทั้งน้ำใจนะคะ
นะครับ
ครับป้าคำใสรวยแต่นี่
ไม่ได้สร้างภาพครับ
ตัดเด้อ
รวยแต่นี่เรื่อยๆมา
ตัดก่อนแป๊บเดี๋ยวพี่ทำคลิปแป๊บ
ครับ
ไหนพระพี่เนี่ย
ผมอยากไปช่วย
ง่ายอยู่ตรงนู้นน่ะ
ครับแต่บ้านผมอยู่ไกลไม่เป็นไรนะครับขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจนะครับ
อยู่ข้างบนหรือเปล่าแม่ไปตัดแล้วเมื่อกี้ อันใหญ่พี่อ่ะ
นะครับส่งใจมานะครับผม
ลองดูข้างบนดิ
ทำด้ามเสียมนี่
ครับป้าคำใส
มีไหม
ดำนาเป็นบ่โอ้ยเก่งโพดนะครับตอนนี้ป้าคำใสกำลังไปหลกก้า
อันใหญ่อ่ะ อ้าวแม่ไว้ไหนอ่ะ อ๋อนี่ นู่น
เดี๋ยวก็จะ
โอ้ยเข้าจังเลยนะมีพี่เนี่ย
ไป คอมเมนต์เสร็จเดี๋ยวจะไปดำนาเนาะ
โอ้โหดูถูกได้นี่ เดี๋ยวมาบั่นคอซะหรอก
ป้าคำใสดำนาเป็นบ่
จริง
พาก็มี
เดี๋ยวก็จะลงไปดำนานะครับ
ไหนพาไอตัวเขาขอน่ะ
นั่น น่ะเขาคอน
จะลงไปดำนา
แม่ดูถูกจริง
ถ้ามีดนี่ผม ดูผมพันทีเดียวผมรู้เลย
เฮ้อ
ไม่ได้เรื่องเลย
ดูถูกกันจัง
จะเป็นต้องดำนานะครับช่วงนี้นะครับ
เอาใหญ่ด้วยเล็กด้วยเดี๋ยวเอาไปข้างบนทำร้าน ครับตอนนี้ก็ เดินไปดูกันนะครับ ก็ไปฝักครึ่งนะครับตอนนี้ไปฝักครึ่งนะครับ คนดำนาแถวนี้เขาเงียบกันกริบนะครับ อ้าวคาราบาวแดงมาแล้วนะครับ ไม่กินเดี๋ยวผมกินนะครับ <laughs> ใครไม่กินเดี๋ยวผมกินนะครับ ครับนี่ก็ตั้งไลฟ์สดไว้นะครับพอดีเดี๋ยวไปกินน้ำนะครับผม ตอนนี้ก็ มา พูดคุยกับ FC นะครับจะมี FC คุยกับผมไหมโน่ <laughs> ครับ นะครับตอนนี้ก็ ตั้งขากล้องก่อนแป๊บนึงครับ
ข้าวบอกมาเยอะแล้วเราเรียน ไม่ได้หาข้าว
บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มรื่นโอเคนะครับสำหรับผมนะครับเพราะผมอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่คนดำนาก็อยู่กลางแดดไปครับ ผมไม่ได้เปรียบนะครับ แต่ผมเสร็จก่อน <laughs> ผมเคลียร์พื้นที่เสร็จก่อนนะครับผมก็เลยมานั่งนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ FC 3,220 ท่านนะครับ <laughs> ที่เข้ามาติดตามช่องอ้อพอเพียงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นขวัญกำลังแรงใจให้ช่องอ้อพอเพียงด้วยนะครับตอนนี้ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับตอนนี้ก็เข้ามานั่งอ่านแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่แว่นตากันนะครับ ตาก็เป็นสามียายไปซะแล้วนะครับ ไม่ใส่นี่อ่านไม่เห็นนะครับ ครับคุณอยู่อะไรครับ ยุพาปะครับ ยุพานะครับ สองนิ้วสู้ๆหัวใจรัวๆนะครับผม คุณเอมมี่นะครับ สวัสดียามเที่ยงค่ะคุณอ้อเป็นกำลังใจให้ค่ะ และทุกท่านสู้ๆนะคะFC บอกทุกท่านสู้ๆนะคะ ให้เสร็จ ภายใน1 ชั่วโมงนี้นะคะ <laughs> นะครับ สวัสดีครับคุณประภาดานะครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับคุณอรพินนะครับ สวัสดีอีกรอบตอนบ่ายๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆคนที่มาร่วมแรงร่วมใจกันดำนาค่ะ ขอบคุณมากๆครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปทางลุงกันเยอะก็มาทางผมบ้างครับนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับกับวิถี ชาวบ้านนะครับในการดำนาหรือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ไปไหนล่ะ ปาดแล้ว โอ้โหโดนนิดเดียวสะกิดไปนู่นเลยนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ช่องเล็กๆก็สามารถจะสื่อความหมายนะครับ การเป็นอยู่นะครับ ภูมิลำเนา นะครับ วิถีชาวบ้านของชาวกกตูมชาวกกอก
เฮ็ดหัน
ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ฝาก หมุนเวียนมาเป็นกำลังใจให้กันบ้างครับผมนะครับ
เอาโคกเรื่องนี้นะ
นี่ก็
แข็งมาลูก
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ลุงพลก็อยู่ทางด้านโน้นนะครับผม
ว่าบอกไปแล้วมีน้ำ
ลุงพลก็ ห่างไปประมาณ3 เมตรนะครับนะฮะตรงนู้นนะครับผม
เวิร์นเลยนี่
นะครับ
ว่าเห็ดโฉกหน้านี่เห็ด
นู่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ นะครับเขาก็ลุงก็มี ยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ เข้าไป
น้อยไปพูดใต้
ให้กำลังแรงใจกันนะครับ กับ
ลงมาเวิร์นเอา
ป้าแตนนะครับ กับย่าชินะครับที่
เวิร์นเนาะทำให้เวิร์น
กำลัง ดำนาอยู่นะครับผม ทางนี้ก็เงียบเหงาครับ ก็
ลงมาก็
ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ นาของแม่คำใสนะครับ ก็เป็นการ จ้างแรงงานนะครับผม เข้ามาดำนานะครับ
ดำก็ได้จังหวัดเท่าไรลงมาดับหน้า
ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่า กล้าจะพอหรือเปล่านะครับ
มัดนึงก็ดีกว่าบ่ได้นะ
เพราะว่าดูแล้ว จะพอไหมครับกล้า
ยากมันพอบ่
ดู
ได้เบิ่งไปก่อน
<laughs> ดูมันห่างๆชับกลนะครับ
เออ มันเหลือหน่อยค่ะมันเหลือ
นะครับ ตรงนี้ก็ดอนหน่อยนะครับ ก็จะดำลำบากนิดนึงครับผม เพราะน้ำมันไม่ถึง น้ำมันไม่ถึง
เด้อดำหน้าซอยกันเด้อ บ่ได้สร้างภาพนะ
นะครับ ตอนนี้พ่อฟื้นก็ ลงไปช่วยดำอีกแรงนะครับ พ่อฟื้นลงไปช่วยดำอีกแรงแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณหนึ่งท่านที่ติดตามนะครับผม 34ท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้กับช่องอ้อพอเพียงนะครับ ก็ ของผมก็จะเป็น YouTube แนวลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ เกี่ยวกับวิถีชาวบ้านนะครับผม นะครับไม่เป็นไรครับ ไปชมลุงก็ไม่เป็นไรนะครับ
เหลือเทียบไม่ละตรงนี้
ชมแล้วก็ดูแล้วก็แวะเวียนกันมาบ้างนะครับ กับอ้อพอเพียงนะครับผม ก็อย่างนี้นะครับ โลกโซเชียลนะครับ ไปไปมามานะครับ ถูกใจก็มาไม่ถูกใจก็ไปประมาณนี้ <laughs> นะครับ คนชอบก็มาครับ คนไม่ชอบก็ไป ก็ประมาณนี้นะครับ เราอยู่กับโลกความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ติดโซเชียลนะครับ แต่ก็ทำโซเชียลนะครับ มันหนีไม่ได้เนาะ โลกแห่งความเป็นจริง ก็ มีความสุขครับกับการได้เก็บคลิป เก็บสิ่งดีๆนะครับ เก็บบรรยากาศของชาวบ้านลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ กับการดำนาทำนานะครับ เพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ หรือว่าคนรุ่นหลัง ได้ชมกันนะครับ ว่าครั้งหนึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ เคยทำนาหลังขดหลังแข็งนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้อีกนะครับว่าการจะกินการจะอยู่นะครับ ข้าวแต่ละเม็ดกว่าจะได้มานี่ไม่ธรรมดานะครับ หลังขดหลังแข็งเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้กินอยู่อย่างระมัดระวังนะครับ อย่ากินทิ้งกินขว้างนะฮะ1 เม็ดสำหรับคนยากจนคนข้นแค้นเขาไม่มีนี่ก็ถือว่าสาหัสกันนะครับ เมื่อท่านมีมากก็กิน ให้มันระมัดระวังนะครับ มีก็สามารถหมดได้นะครับ นะ ถ้ากินแบบฟุ่มเฟือยกินแบบกินทิ้งกินขว้างนะครับ บางที่บางทางผมไปแล้วโห เห็นแล้วนะครับ ทิ้งกันเป็นจานๆเยอะแยะนะครับผม นะ ครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ กับอ้อพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ